สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในทัวร์นาเมนต์ของเหล่าปีศาจเพื่อที่จะค้นหาปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์และตอนนี้ระบบก็ได้ทำการแบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ้าวนั่นมันแชมป์ฝั่งปีศาจอาทิตย์ที่แล้วส่วนผมเป็นแชมป์ฝั่งฮีโร่ในอาทิตย์ก่อนและในศึกดวลทัวร์นาเมนต์อาทิตย์นี้เราได้อยู่ด้วยกันก็จะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เสียกรอบโปรไฟล์แชมป์ไปนะครับแต่เอาจริงๆเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าใครคือราชาปีศาจขนาดผมใช้โคตรด้วงเพียงตัวเดียวก็ยังไม่มีปีศาจตัวไหนในเซิร์ฟเอาบอสด้วงของผมลงได้และมาในวันนี้ผมจะเพิ่มบอสเข้าไปอีกตัวหนึ่งบอสโกเคนสึรอดูได้เลยครับว่าบัลลังก์ราชาปีศาจจะเป็นของใครศึกดวลทัวร์นาเมนต์ในรอบนี้เราจะไม่ตัดไปรอบ8ทีมสุดท้ายเราจะมาไต่จากรอบ128ทีมไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนและเดี๋ยวเรามาลุ้นมาให้กำลังใจทีมตรงข้ามที่เจอกายหงิดกันนะครับว่าจะสามารถทนหมัดโกเคสึของกายหงิดกันได้หรือไม่จะโดนหมัดเดียวจอดกันไหมข้าคือชะตาที่มิอาจหลีกเลี่ยง เราจะเริ่มกันจากตรงนี้เลยนะครับทุกคนเจอกับคนที่ใช้รูปร่างตัวละครของโกเคสึเขาคนนี้จะทนหมัดโกเคสึของกายหงิดได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันครับโกเคสึของเขาเปิดก่อนนะครับเปิดมาด้วยหมัดโกเคสึ1ล้านกว่า damage นะครับเดี๋ยวรอดูของผมกันได้นะครับจะยืนไหวหรือเปล่าจะกลายเป็นฝุ่นหรือไม่หมัดโกเคสึปั๊บ10 ล้าน damage หมัดเดียวจอดครับผมบอกแล้วว่าข้าคือชะตาที่เจ้ามิอาจหลีกเลี่ยงได้คนต่อไปใช้รูปโปรไฟล์เป็นลิลลี่ครับเบ็ดแทงไฟให้กับตัวเองเลยครับผมโอ้โหพลังของเขามีเพียงแค่ 1,680,000 เจ้าช่างอับโชคยิ่งนักเอ้า เขายอมซีโรราบแต่โดยดีแล้วครับผม bye bye หมัดโกเคสึกลายเป็นฝุ่นอีกทีมหนึ่งครับและผมก็เข้าสู่รอบ32ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเจอกับคนที่ใช้รูปโปรไฟล์เป็นสติงเกอร์กรอบโปรไฟล์เท่เหมือนกันนะเราคนนี้จะสามารถทนหมัดโกเคสึของกายหงิดได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับทีมของเขาเปิดก่อน3ตัวนะครับดีแล้วครับผมก่อนที่เองจะไม่ได้ทำอะไรอีกต่อไปเปิดมาด้วยโกดิบาสติดพิษไป1ตัวก็คือกบน้อยของเราราชสีห์ ulti มาต่อปั๊บ แล้วก็โกเคสึของเขาส้นเท้าตอกมาเอาลูกไฟให้พอ ulti งั้นก็ลาก่อนนะ bye bye บัตรโกเคสึ เป็นฝุ่นไปอีกทีมหนึ่งจะมีทีมไหนไหมครับที่สามารถทนหมัดโกเคสึของกายหงิดได้แล้วก็เข้าไปสู่รอบ16ทีมแล้วนะครับมาเจอกับคนที่ใช้รูปโปรไฟล์เป็นยุงร่างแรกการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วไปดูกันครับทีมของเขาเปิดก่อนด้วยดรจีนัทดรจีนัทดัดแปลงยีนให้กับโกเคสึของเขาทำให้ speed แซงโกเคสึผมแล้วก็ ulti มานะครับเพิ่มพลังโจมตีด้วยปักปุกปัง3,600,000 damage เดี๋ยวเจอหมัดโกเคสึผมครับเพียวๆไม่ต้องมี buff จากดรจีนัทปุกปักตูมแล้วก็กลายเป็นฝุ่นไปอีกทีมหนึ่งกายหงิดได้เข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายและผู้โชคดีที่ได้เจอกับผมในรอบ8ทีมก็คือโปเต้ครับผมส่วน RPGNN อยู่ฝั่งตรงข้ามครับหวังว่าเราจะได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะครับคุณกระสอบทรายประจำช่องเดี๋ยวเรามาดูแชทโลกกันหน่อยดีกว่าครับผม RPGNN โชคดี ลาก่อนโปเต้สงสารโปเต้โปเต้รอรับชะตากรรมโปเต้ดวงตกแล้วโปเต้งานเข้า RIP โปเต้ลาก่อนโปเต้โปเต้ชะตาขาด RPGN เจอกายหงิดรอบชิงว่ะโกเคสึเก่งเกินโกเคสึกายหงิดเท่ากับไซตามะจริงครับหมัดเดียวจอดเลยฮะ bye โปเต้ลาก่อนโปเต้ลาก่อนโปเต้โปเต้หมดสิทธิ์พี่กายโหดเกินทีเดียวหายโปเต้อาจจะชนะกายก็ได้ลาก่อนโปเต้โปเต้มาได้แค่นี้คนให้กำลังใจมันฝรั่งโปเต้กันเยอะมากเลยนะครับทุกคนมาครับในเมื่อเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายทีมที่เข้ามาถึงตรงนี้ได้จะต้องเก่งในระดับหนึ่งแล้วเพราะงั้นเราจะมาเพิ่มความโหดของบอสโกเคสึให้มันต่อยแรงยิ่งขึ้นด้วยการใส่โกริบาสเข้าไปในทีมเพื่อที่จะ boost damage โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะมีสักคนไหมที่สามารถทนหมัดโกเคสึของกายหงิด Channel ได้ก่อนอื่นขอเอาแท่งไฟยัดให้กับตัวเองก่อนนะครับ มาการต่อสู้รอบ 8 ทีมสุดท้ายใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วมาดูกันครับว่าโปเต้จะสามารถทนหมัดโกเคสึของกายหงิดได้หรือไม่มาดูกันครับต่างคนต่างใช้โกริบาสในการ boost damage ให้กับโกเคสึเหมือนกันนะครับโกริบาสของโปเต้เปิดก่อนด้วยลมหายใจกรดติดพิษไป3ตัวโกริบาสกายหงิดลมหายใจกรดกลับไป ติดพิษไป2ตัวแล้วก็ถึง turn ของโกเคสึกายหงิดข้าคือชะตาที่เจ้ามิอาจหลีกเลี่ยง เรียบร้อยกลายเป็นฝุ่นไปทั้งหมดและผมก็ได้เข้าสู่รอบ4ทีมอย่างรวดเร็วโอ้โหอีก3ทีมยังสู้กันไม่เสร็จเลยนะครับทีมผมจบไวไปหน่อยเดี๋ยวเรามาดูแชทโลกกันหน่อยดีกว่าครับเวอร์เกินกายหงิด what 12 ล้านหมัดเดียวโหดเกินรู้เรื่องเลย ulti ทีเดียวทีเดียวแตกกายหงิดโนหนึ่งโปเต้โดนโกเคสึกายหงิดหมัดเดียวหมัดเดียวหายโกเคสเวอร์โกเคสึหรือไซตามะหมัดเดียวกายหงิดทีเดียวหายไม่นะโปเต้โปเต้มาพิมพ์ในแชทโลกนะครับโดนอะไรเข้าไปครับเนี่ยลาก่อนโปเต้รอบ4ทีมจะเริ่มแล้วครับขอให้โชคดีโกเคสึทางฝั่งของใครวะของกายดอนเปิดก่อนครับผมเปิดมาด้วยหมัดโกเคสึ ปัง2ล้าน damage โกริบาสกายหงิดพ่นพิษกลับไปเพื่อหวังจะ boost damage ติดพิษไป2ตัวเพิ่ม damage มา 20% หมัดโก เคสึจะทนได้เปล่าปัง11ล้านเฮ้ยรอดได้ไงเอ้า โดนพิษตาย <laughs> นึกว่าจะรอดแต่ก็โดนพิษตายนะครับสำหรับด้วงของเขาเกือบไปแล้วและกายหงิดก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศตามคาดครับผมและเหมือนเดิมด้วยความที่จบไวไปหน่อยก็ต้องรอเขาสู้กันก่อนนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมสู้กันนานจังวะแต่ผมว่า RPGN น่าจะชนะนะครับนั่นไงครับ RPGN ได้เข้ามาเจอกับกายหงิดในรอบชิงชนะเลิศยัดแทงไฟให้ตัวเองก่อนเลยครับตั้งแต่รอบ128ทีมทุกทีมที่ผมเจอมาก็โดนโกเคสึผมหมัดเดียวกลายเป็นฝุ่นทุกทีมผมก็ค่อนข้างคาดหวังกับคุณ RPGN อย่างสูงเลยนะครับว่ามันจะไม่จบในหมัดเดียว RPGN น่าจะเอาด้วงยืนกลาง แล้วก็โกเคสึยืนกลางข้างหลังเราจะให้ยืนที่เดียวกันเลยนะครับจะได้ประชันกันเดี๋ยวก่อนที่รอบชิงชนะเลิศจะเริ่มเราไปดูแชทโลกกันครับผมเชียร์ RPGNN สุดใจพี่กายชนะอยู่แล้ว RIP RPGNN บอสด้วงกับบอสโกเคสึมาแล้วจ้ากาย one turn kill กายหงิดโนหนึ่งกายและ RPGNN สู้ๆคู่กายกับ RPGNN น่าจะตึงน่าดูมาครับคุณกระสอบทรายประจำช่องผมและผู้ชมตอนนี้น่าจะกำลังคาดหวังว่าคุณจะไม่โดนผมหมัดเดียวจอดตอบรับความคาดหวังผมหน่อยโกดิบาสของผมเปิดก่อนนะครับเปิดไปด้วยลมหายใจกดจากโกดิบาส ไปแล้วครับรูด 350,000 damage ติดพิษไป2ตัวโกเคสึเขาต่อยมาก่อนนะครับปุ้งปังตูม6ล้าน damage แรงเอาเรื่องเหมือนกันเจอโกเคสึของกายหงิดหน่อยเอาเฮ้ย เอาอ๋อ แผนสูงครับผมเขาใช้คอของราชาทะเลลึกตัดลูกไฟผมเอาเรื่องเหมือนกันนะครับโอ้โหอย่างนี้ก็เลยอดดูหมัดโกเคสึใน turn แรกเลยครับผมมา โบลอสต่อยมาครับผมส่วนเขาโดนสะท้อนตายไปแล้วถึง3ตัวเหลี่ยมเยอะนะเนี่ยเหลี่ยมเยอะนะเนี่ยมาแล้วครับผมหมัดโกเคสึรอบ2ปุ้งปังโกเคสผมยังไม่ได้ต่อยสักรอบเลยขอต่อยก่อนหมัดโกเคสึรอบที่2ตุ้มตามปังโบลอสแตกแต่โกเคสึยังไม่แตกนะครับดวงของกายหงิดเข้าไปเด้งเลือดดูครับจากเลือดเหลือนิดเดียวจะเด้งขึ้นมาเท่าไหร่บริงอุ้ยเต็มหลอดเฉยเลยอะดวงเขาต่อยกลับมาก็มาดีครับบอกเลยว่าได้ทั้งวันเข้าสู่ turn ที่3นะครับสมแล้วนะครับที่เป็นกระสอบทรายอันดับหนึ่งไม่ผิดเลยที่คาดหวัง ปังโกเคสึผมเกือบตายนะครับแต่ว่าโกเคสึของนายอ่ะ ได้จากไปใน turn นี้แล้ว เรียบร้อยครับผมเหลือด้วงเพียงตัวเดียวแล้วด้วงผมก็เข้าไปอาชูร่าคาบุโตะซ้ำต่อครับมันจริงๆครับผมไม่ผิดหวังที่คาดหวังเลยครับมาเลยเสรอยเสรอยกันทั้งวันเข้าสู่ turn ที่4หมัดโกเคสึ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้โดนต่อยก็ยังไม่หล่นโดนต่อยก็ยังไม่หล่นต้องอย่างนี้ ช่วยขจัดความน่าเบื่อในตัวผมออกไปหน่อยเสียรอยกันทั้งวันเสียรอยกันทั้งวันเข้าสู่ turn ที่5อย่าเพิ่งจากไปอยู่ด้วยกันนานๆหน่อยหมัดโกเคสหมัดที่4ใน turn ที่5หมัดฮุกอาชูร่ารอบที่4ใน turn ที่5ก็มาดิครับเขายังหมัดฮุกกลับมาเพื่อที่จะหวังเด้งเลือดเข้าสู่ turn ที่6แล้วมาดูกันครับว่ากระสอบทรายสุดที่รักของเราจะยืนได้ถึง turn ไหนหมัดโกเคสหมัดที่5ติดต้านทานไปเยอะมากดวงผมปิดงานได้หรือไม่ ปัก ตูมยังครับผม เหนียวจริงๆโอ้โหผมนี่ยังชอบ ผมนี่ยังชอบ หมัดเดียวไม่จอดนี่ผมนี่ยังชอบ ฟังกูฟังกูแตกยังแตกยัง เสียรอย เรียบร้อย turn ที่เท่าไหร่วะเมื่อกี้ turn ที่7ป่ะสมแล้วนะครับที่เป็นกระสอบทรายที่ดีที่สุดของช่องเราไม่ผิดหวังจริงๆเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมทนมือทนหมัดสุดๆแถมเขาวางแผนมาดีด้วยนะครับใช้คอเลเวล4ของราชาซีฟู้ดเพื่อตัดลูกไฟโกเคสึกับด้วงของผมใน turn แรกแต่พอใน turn แรกเขาไม่สามารถเอา2ตัวนี้ลงได้ก็เท่ากับว่า GG ครับเพราะโกเคสึกับด้วงของผมก็กลับมาเด้งเลือดดึงแต่ก็ถือว่าทำดีมากๆแล้ว พอเราได้บัลลังก์ของราชาปีศาจแล้วเราก็ไปรับของรางวัลเลยครับนี่ครับกรอบโปรไฟล์แชมป์ปีศาจระยะเวลา7วัน รับมาเลยครับผมอันที่ใส่อยู่เป็นกรอบโปรไฟล์แชมป์ฮีโร่นะครับเหลือเวลา1ชั่วโมงกว่าจะหมดแล้วเปลี่ยนไปใส่กรอบแชมป์โปรไฟล์ปีศาจวีคนเต็มเลยอะทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดินหนีเขาจะตามมาไหมตามมากันเต็มเลยโอเคครับในสัปดาห์นี้บัลลังก์ของราชาปีศาจก็ตกเป็นของกายหงิดอีกเช่นเคยนะครับส่วนคุณกระชอบชายฉุดโฉดของเราไม่ต้องเสียใจไปนะครับทำได้ดีมากๆแล้วโคตรมันเลยโบกมือลาคนในแชทโลกกันหน่อยดีกว่าสู้ๆและ bye bye เจอกันเฮ้ยเดี๋ยวนะคนนั้นตั้งชื่อว่าโกเทสึกายหงิด24 ล้านถึงขนาดเอามาตั้งชื่อเลยเหรอครับเนี่ยเกินขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่มารับชมราชาปีศาจกายหงิดในวันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสู้ๆผมว่า RPGNN ต้องออกตัดเลือดใส่ด้วงพี่ละเออใช่สงสัยต้องเอาไอรีออกโซสกอร์หนังสือตัดฮิวมาตัดเลือดด้วงผมแล้วแหละ <laughs> ล้อเล่นนะอย่าหาทำตัดเลือดโดน nerf เลยตัดได้แค่นี้
I come and go like a rah rah round. They don't want it to be going on on on. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like